สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาปลูกตะไคร้กันนะคะ นี่ค่ะ รากตรึมๆแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงปลูกได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ ฝนตก รินรินเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมานี่ค่ะ อันนี้ก็ เพาะพริกไว้นะคะ อันนี้จำไม่ได้แล้วนะคะว่าพริกอะไร ตายหมดเลยนะคะ ฝนตกหนักก็เน่านะคะ เหลืออยู่3ต้น ก็เดี๋ยวก็จะลงปลูกเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเขามีเม็ดรู้นะคะว่าคือพริกอะไรนะคะ ก็มีเพาะไว้เยอะนะคะ สาบสูญไปก็เยอะนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตรงนี้เราก็จะขุดนะคะ เราก็จะขุดเป็นแนวยาวเลย เราจะไม่ได้ขุดเป็นหลุม ไม่ปลูกเป็นหลุมนะคะ เราก็จะใส่ขี้วัวนะคะ หรือว่าปุ๋ยคอกนะคะ ใส่น้อยๆนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เห็นอะไรไหมคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ไหมคะ นี่ค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปลูก ตั้งกล้องได้เปล่าเอ่ย เราก็ จะปลูกสลับฟันปลานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เลี้ยงให้ห่างๆแบบนี้นะคะ ปลูกสลับฟันปลาเลยนะคะ เราจะได้การปลูกที่เยอะนะคะ ได้ปริมาณที่เยอะ แล้วเขาก็จะแตกกอดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ รากสวยมากเลยนะคะ นี่จะให้ดูนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ว่ารากเขาสวยงามขนาดไหน พร้อมที่จะปลูกเลยนะคะ อันนี้เราจะปลูก ได้มากขนาดไหน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเองนะคะ เราจะวางสลับฟันปลาแบบนี้นะคะ เวลาเราตัดเราจะได้กอใหญ่นะคะ เมื่อเขาแตกกอขึ้นมาดีเราจะได้ กอที่ใหญ่มากนะคะถ้าทำแบบนี้ เพราะว่าเขาจะขึ้นกอสองฝั่งเลยนะคะแล้วก็แตกตรงกลางด้วย อันนี้ถ้ายิ่งเป็นขี้ ไก่อัดเม็ดด้วยยิ่งดีนะคะ เมื่อก่อนนี้บ้านไร่วังพยอมปลูก ใช้ขี้ไก่อัดเม็ดนะคะที่เหลือจาก การใส่ในไร่อ้อยนะคะ เอามาโรยแล้วก็ปลูกตะไคร้ โอ้โห งามต้นอวบๆก็ส่งเขากิโลละ12 บาท ในช่วงนั้น สบายเลยนะคะ จนมี แม่ค้าจรนะคะมาส่งตะไคร้ ในเวลานั้นเหมือนกันนะคะ มาส่ง เขาตีข้างถุงเลยนะคะ จากกลุ่มแม่บ้าน อะไรจำไม่ได้นะคะจำได้แต่ว่าอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มาส่งในกิโลละ8 บาทนะคะ วิ่งจากอุบลนะคะ มาส่งที่ตลาดหนองม่วง น่าจะประมาณ 400-500 กิโลนะคะมาขายกิโลละ8 บาท มาตัดราคาแม่ค้าในแถวแถวตลาดนี้นะคะ มาส่งทุกคืนเลย ของบ้านไร่วังพยอมขายส่งกิโลละ12 บาท แม่ค้าก็หันไปสั่ง ของ กลุ่มแม่บ้าน นั้นนะคะ มาส่งกัน อยู่ได้ประมาณ1 อาทิตย์นะคะมาเป็นคันรถเลยนะคะขายกิโล ละ8 บาทส่งนะคะราคาส่งด้วย หลังจากนั้น ก็หายสาบสูญไปเลยนะคะไม่มาอีกเลยนะคะ ก็ ในช่วงนั้นเราก็ขายไม่ได้เลย เราก็ไม่ได้ตัด ปล่อยไว้ พอดีเลยก็มีแม่ค้าแกงนะคะ ที่เขาทำน้ำพริกแกงขายส่ง ทุกตลาด ก็มาซื้อที่บ้านนะคะ ก็บาลังพยองก็ ขายส่งให้เขาในกิโลละ10 บาทเพราะเขาเหมาหมดนะคะมีเท่าไรเขารับซื้อหมดก็คือเป็นการทำสัญญานะคะ ก็เรียกว่าใครจะขึ้นจะลงยังไงเขาก็ต้องซื้อเราในราคานั้นตลอด บ้านไร่วังพยอมก็ เมื่อก่อนนี้ก็จะหักนะคะหักแล้วก็ เขาจะแตกขึ้นมาใหม่ทำให้เราได้รายได้ หลายๆรอบ ทีนี้การขายแบบนี้ ถ้าเกิดน้ำพริกเขาขายดี ก็ดีไปถ้าเกิดว่าน้ำพริกเขาขายไม่ดีเมื่อไหร่ เขาก็ ไม่ซื้อเราไม่รับซื้อเรามันก็คือปัญหา บ้านไร่วังพยอมก็เลยขุดเลยนะคะ ขุดเง่าขึ้นเลยคือ ขายในครั้งนี้หมดแล้วก็คือแล้วกันไม่ได้ มีต่อให้อีก ก็ ขุดหมดเลยนะคะ สองงาน ก็เป็นนั้นว่าจบไปนะคะหลังจากนั้นแม่ค้าแถว กลุ่มแม่บ้านที่ว่าอุบลราชธานีมาก็ ไม่มาส่งอีก แม่ค้าในตลาดก็ มาถามหาของบ้านไร่วังพยอมว่ามีอีกไหมบ้านไร่วังพยอมบอกอ๋อ ขายทิ้งไปหมดแล้ว เพราะว่า ไม่มีการทำสัญญาการซื้อขายกันแบบนี้ ใครซื้อถูก ก็รับซื้อเขาใครขายแพง ทั้งๆที่เป็นร้านเจ้าประจำอยู่ ก็ ไม่รับซื้อ ถ้าเป็นทางธุรกิจเขาก็เรียกว่า หักหลังกันนะคะ ก็เลยบอกเขาไปแบบนั้น ก็คือไม่ขาย ที่มีเหลืออยู่ก็ปล่อยเลย ตอนนี้ ในตลาดนะคะแม่ค้า จะรับซื้อเรากิโลละ20 บาทนะคะ นี่ค่ะเราก็ปลูกแบบนี้นะคะ ปลูกแบบนี้ แล้วเราก็เดินเหยียบตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดินเหยียบตรงกลางนี่ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะเรียบร้อย ถ้าเรากลัวตัวอะไรจะมาขุดนะคะมาช่วยเรานะคะ เราก็หาไม้นะคะท่อนๆมาวางไว้แบบนี้นะคะ กันมีเด็กมาขุดนะคะ วันนี้ก็เลยมาปลูกตะไคร้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ